คำสอนหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ พวกเราคุ้นเคยกันดีก็คือ การอยู่กับปัจจุบัน มันมีบทสวดบทหนึ่งนะที่เราสวดอยู่เป็นประจำ บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อดีตก็ละไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา บทสวดเนี่ย เป็นพุทธภาษิต ที่ตอกย้ำให้เราเห็น ถึงความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งก็มีความหมายที่ ลึกซึ้งนะ เพราะว่า คำว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้หมายความเพียงแค่เวลานี้ แต่ยังหมายถึงสิ่งที่เรากำลังทำในขณะนี้ แล้วก็รวมถึงสิ่งที่ควรทำด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยคำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะนึกถึงอดีตหรือนึกถึงอนาคตไม่ได้ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลา นึกถึงอดีตเนี่ย นึกด้วยความหลงไม่ได้นึกด้วยสติ คือนึกไปแล้วก็เกิดความอาลัยอาวรณ์เกิดความเศร้าโศกเกิดความคับแค้น อันนี้คือนึกไปถึงเรื่องราวในอดีต หรือว่าพอนึกไปถึงเรื่องในอนาคตก็เกิดความกังวลวิตก อย่างที่ พระเจ้าได้ตรัสเนี่ยที่เมื่อกี้ยกขึ้นมาเนี่ยบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเรานึกถึงสิ่ง ที่ยังมาไม่ถึงด้วยความพะวงด้วยความวิตกอันนี้เรียกว่า ทำไปด้วยความหลงไม่ได้ทำด้วยสติไม่ได้ทำด้วยปัญญา แต่ว่าถ้าเรา นึกถึง อดีตให้ถูก หรือว่ามองอนาคตให้เป็นเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ แม้ทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ นะมีหลายตอนที่พูดถึงเรื่องของ อนาคต มีธรรมะหมวดหนึ่งชื่อว่าอนาคตภัยห้าประการ อันนี้เป็นคำสอนที่พระเจ้าตรัสสอน พระและที่จริงก็ควรจะรวมไปถึงฆราวาสญาติโยมด้วย อนาคตภัยห้าประการก็คือภัยที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เป็นการสอนเป็นการเตือนให้คนได้ตระหนัก อย่างเช่นข้อแรกนี่ก็ให้ตระหนักว่าขณะที่เรา ยังอายุ น้อยยังอยู่ในวัยเยาว์ นะ แต่ต่อไปเราก็จะแก่เฒ่า ถึงตอนนั้นเราก็จะทำความเพียรได้ลำบาก นะ จะอยู่ป่า บำเพ็ญธรรมในที่สงบสงัดก็ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรายัง ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะก็ควรรีบทำความเพียร นะเสียแต่วันนี้นะ ข้อที่สองเนี่ย ตอนนี้เรายังอาพาธน้อยคือเรายังสุขสบายดีอยู่ แต่วันหน้าเราก็จะ เจ็บป่วยด้วยโรคภัย ถึงตอนนั้นก็จะทำความเพียรลำบาก นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่เจ็บไม่ป่วยยังมีอาพาธน้อยก็ ต้องเร่งทำความเพียรซะ ข้อที่สามเนี่ยตอนนี้ ยังมี อาหารขบฉัน นะ ผู้คนก็ยัง มีอาหารใส่บาตรให้กับเรา หรือถ้าเป็นฆราวาสคือว่าเรายังมีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ แต่วันหน้าก็อาจจะเกิดความ ยากแค้น นะ เกิดทุกข์พิกภัย ข้าวปลาอาหารก็หายาก ถึงตอนนั้นผู้คนก็ต้องอพยพลี้ภัยจะหาที่สงบสงัดก็ยาก นะ มันไม่เอื้อต่อการทำความเพียร เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีอาหารการขบฉัน ไม่ขาดแคลนก็ต้องรีบทำความเพียรซะ ข้อที่สี่ ตอนนี้บ้านเมืองยังสงบเรียบร้อยนะ แต่ต่อไปก็อาจจะเกิดโจรผู้ร้ายนะซึ่งก็อาจจะรวมถึงศึกสงครามด้วย ถึงตอนนั้นก็จะวุ่นวายลำบาก นะแม้กระทั่งที่ภาวนาก็หายาก เพราะในขณะที่บ้านเมืองยังสงบสุขผู้คนยังสามัคคีกันอยู่ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีศึกสงครามไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องรีบเร่งทำความเพียรซะ ข้อที่ห้า แม้ในยามนี้เนี่ยนะสงฆ์ยังสามัคคีกัน แต่วันหน้าก็อาจจะเกิดการแตกสามัคคีเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน การทำความเพียรก็จะลำบาก เพราะนั้นเนี่ยในขณะนี้ ขณะที่ สงฆ์ยังสามัคคีกันต้องรีบทำความเพียรซะ อันนี้ก็เป็นคำสอนของพุทธเจ้าที่ให้ตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราก็ควรจะระลึกนึกถึง เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขัดแย้งนะกับการที่พระเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันก็จริงแต่ควรจะนึกถึง อนาคตภัยเอาไว้บ้าง เพื่ออะไรนะเพื่อจะได้ ไม่ประมาท และก็ได้รีบทำความเพียรเสียแต่วันนี้ ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ คนเราเนี่ยจะไม่ได้เห็น ไม่เห็นคุณค่าของปัจจุบัน นะจนกว่าเราจะตัดตระหนักว่าอนาคตเนี่ย มันจะมีความไม่แน่นอนจะมีความวุ่นวายเดือดร้อน เพราะนั้นต้องรีบทำ สิ่งดี สร้างบุญก็สร้างกุศลแล้วก็ทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนาเสียแต่วันนี้ นะ งั้นจะเห็นได้ว่าที่พระเจ้าสอนเรื่องอนาคตเนี่ย เพื่อเตือนให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และเพื่อกระตุ้นให้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จริงอนาคตภัยมันไม่ได้มีแค่ห้าประการนะโอ้มีอีกเยอะเลย แล้วก็อันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอน นะ ในห้าข้อเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะในช่วงชีวิตของเราเช่น บ้านเมืองมีข้าวยากหมากแพง หรือว่า เกิดโจรผู้ร้ายเกิดศึกสงคราม จนทำให้การทำความเพียร ทำได้ลำบาก พวกเราบางคนอาจโชคดีไม่ได้เจอตลอดชีวิตเลย แต่ที่ต้องเจอแน่ซึ่งไม่ได้อยู่ในห้าประการนี้คือความตายนะ ความตายนี่ก็คืออนาคตภัยเหมือนกันนะ ตอนนี้ยังมีลมหายใจอยู่ ไม่ใช่แค่มี กำลังวังชามีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย อนาคต วันข้างหน้าก็จะไม่มีลมหายใจแล้ว ถึงตอนนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงการทำความเพียร นั้นจึงต้องรีบทำความเพียรแต่วันนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาส และการทำความเพียรนั้นเนี่ยก็เพื่อที่เราจะได้ รับมือกับความตายที่จะเกิดขึ้น ด้วยใจที่สงบ แม้จะมีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นนะแต่ว่า ถ้าเรา ฝึกจิตเอาไว้ ดีนะ มันก็ทุกข์แต่กายนะใจไม่ทุกข์ และถ้าเราฝึก ว่า ฝึกจิตอยู่เสมอว่าอะไรๆก็ไม่เที่ยงชีวิตเราก็มีวันสิ้นสุด นะถึงเวลาที่ความตายมาถึงก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นธรรมดา แล้วก็รวมทั้งถ้าหากว่าเรา รู้ว่า โอกาสจะทำความดีมันก็เหลือน้อยลงไปทุกทีเพราะนั้นต้องรีบทำความดีโดยเพราะ รวมทั้งการทำความดีกับคนที่เรารัก ดูแลพ่อแม่บุพการี นะมีลูกมีครอบครัวก็ดูแลใจใส่ มีเพื่อนก็มีความซื่อตรง เกื้อเฟื้อเกื้อกูลเพื่อน ถึงเวลาจะตายมันก็ไม่นึกเสียดาย ชีวิตหรือไม่รู้สึกผิดนะที่ว่าได้ละเลยสิ่งที่ควรทำ กายมีทุกขเวทนาแต่ใจไม่ได้ทุกข์อะไรเพราะว่า ได้ทำดีที่สุดแล้วกับชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงไม่มีอะไรที่ต้องรู้สึกผิด ถึงเวลาตายก็ตายด้วยใจสงบนะ นะ อนาคตภัย นะอันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกันแน่นอน และพอเห็นเนี่ยนะ และเนื่องจากคนเราเนี่ยไม่ค่อยนึกถึงอนาคตภัยเท่าไหร่ นะเพราะว่าบ่อยครั้งเราก็เพลินไปกับความสุขสนุกสนาน เพลินไปกับความสุขสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีวิธีการกระตุ้นเตือนให้เราลึกถึงอนาคตภัย วิธีหนึ่งนะก็คือการ เจริญมรณสติอยู่เสมอ การเจริญมรณสติเนี่ย ที่จริงก็คือการนึกถึงอนาคตนะ การเจริญมรณสติคือการนึกถึงอนาคต ว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย การที่พระเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้คนเราเจริญมรณสติเสมอเนี่ยก็แสดงว่า ไม่ได้ปฏิเสธการที่จะนึกถึงอนาคต แต่เป็นเพราะมันเป็นอนาคตที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นอนาคตภัยด้วย เมื่อเราเจริญมรณสติก็คือเราระลึกว่าเราจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้ตอนนี้เรายังหนุ่มยังสาวยังไม่มีโรคไม่มีภัย แต่สุดท้ายวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย ถ้าไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุภัยธรรมชาติก็ตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราลึกแบบนี้แล้วเนี่ยว่าข้างหน้าเรา มันมีจุดหมายปลายทางแบบนี้ ผู้อย่างคือจุดหมายผู้อย่างนี่คือปลายทางของเราก็คือเชิงตะกอน เมื่อเราทุกคนมีปลายทางอยู่ที่เชิงตะกอนนะเพราะนั้นต้องเร่งทำความดี เร่งทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนา ฝึกจิตฝึกใจไว้นอกจากไม่ทำชั่วทำความดีก็ต้องฝึกจิตฝึกใจให้ผ่องใส ให้มีสติให้มีปัญญา แล้วก็ทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ทำ ตั้งแต่ขณะนี้ นะ งั้นการระลึกถึงอนาคตเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่พุทธศาสนาปฏิเสธ นะแต่ว่า เมื่อจะทำ เมื่อจะระลึกถึงอนาคตก็เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ว่าเวลาทุกนาทีทุกวินาที นะมีความหมาย นะต้องรีบทำความดี หมั่นทำความเพียรเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อคนเราเนี่ย จะต้องมีแรงกระตุ้น ให้ทำความเพียร เสียแต่วันนี้เนี่ย การระลึกถึงอนาคตภัยเนี่ยมันก็ จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะ จำใส่ใจเอาไว้นะ และที่จริงถ้าเราพิจารณาดู นะ ตอนนี้เนี่ย ภัยที่พระเจ้าบอกเป็นอนาคตเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ใช่อนาคตแล้วนะ มันก็เป็นภัยในปัจจุบันแล้ว นะ แม้พระเจ้าจะไม่ได้ตัดถึงแม้พระเจ้าจะตัดถึงเรื่องของข้าวยากหมากแพง นะแต่ไม่ได้ตัดถึงเรื่องของโรคระบาด ในอนาคตภัยห้าประการ แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะว่าเนี่ยเมื่อ เกิดโรคระบาดอยู่ในขณะนี้ เราสังเกตไหมว่ามันก็ทำให้การปฏิบัติธรรม มีความลำบากมากขึ้น หลายคนอยากจะมาวัด อยากจะมา เจริญสตินะทำสมาธิภาวนา แต่ตอนนี้ก็มาไม่ได้ นะเพราะว่าการเดินทางไม่สะดวก แล้วเขาก็ส่งเสริมให้คนอยู่บ้าน อีกทั้งวัดนะจำนวนมากก็ ไม่เปิดรับละ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่จะเอา เชื้อมา เผยแพร่ การบิณฑบาตของพระในหลายวัดก็มีปัญหาละ เพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หลายวัดก็ ประกาศยุติการบิณฑบาต ถึงกับปิดวัดเลยก็มีคือ แม่นี้ให้ญาติโยมนี่มาถวายสังฆทาน ก็เกิดความ อัตคัดขัดสนขึ้นในหลายวัด นะ อาการดำรงชีวิตตามปกติ มันก็เริ่มยากขึ้นนะในวัด ทั้งในหมู่พระแล้วก็แม่ชีนักปฏิบัติธรรม นะ จะเดินทางไป ศึกษากับครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ก็ทำได้ยาก หรือแม้กระทั่งจะจาริกนะ ธุดงค์ไปตอนนี้ก็ ไม่สะดวกละ อันนี้เห็นเลยนะว่า เป็น อุทาหรณ์เนี่ยที่เตือนใจแล้วว่าเมื่อ บ้านเมืองไม่สงบนะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะ ภัยแล้งเกิดทุพพิกภัยเกิดศึกสงครามหรือ เกิดภัยธรรมชาติหรือว่าเกิดโรคระบาดเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบนะต่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน รวมทั้งการปฏิบัติธรรมด้วย แต่แน่นอนนะ โรคระบาดเนี่ย ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องสงบลง เพราะว่าคนมีภูมิคุ้มกันนะ กันครึ่งค่อนโลก หรือครึ่งค่อนประเทศ อีกทั้งค้นพบวัคซีน ทั้งป้องกันทั้งรักษา แล้วก็มีวิธีตรวจที่รวดเร็วให้ผลเร็ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง ต่อไปก็ไม่ก็ไม่ต้องถึงกับ ระแวงระวัง กันมากมายอย่างที่เป็นอยู่ ก็หมายความว่าการใช้ชีวิตตามปกติก็จะกลับคืนมา ไม่มากก็น้อย แล้วเราก็สามารถจะปฏิบัติธรรม ได้เหมือนเดิม แต่ ใครจะไปรู้นะ ต่อไปอาจจะเกิด ภัยที่ร้ายแรงกว่า โควิด ก็ได้ สิ่งที่เรา สิ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ นะเรื่องของ ข้าวยากหมากแพง นะ เรื่องของโจรผู้ร้ายศึกสงคราม ที่เป็นอนาคตภัยห้าประการต่อไปอาจจะเกิดขึ้น จริงๆก็ได้ เพราะอะไรก็ไม่แน่นอน และถ้ามันเกิดขึ้นจริงโอกาสปฏิบัติธรรมก็ยิ่งยากลำบาก เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีโอกาสยังมีเวลาเนี่ยนะอย่างเช่นตอนนี้ถึงแม้โอกาสมันจะน้อยลงมีขอดขีดจำกัดเยอะแต่เราก็ยังสามารถจะ ปฏิบัติธรรมที่วัดได้ปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ ต้องรีบทำซะ อย่าไปรอให้ ให้โควิดมันสงบ นะถึงค่อย คิดถึงการปฏิบัติธรรม จะไปอ้างว่าโอ๊ยตอนนี้มันไม่ไม่สะดวก ก็เลยผัดผ่อนไป อันนั้นเป็น ความคิดที่ประมาทมาก เพราะเราจะรู้ได้ไงว่า ต่อไป มันจะไม่มีอะไรที่ เลวร้ายกว่านี้อีกนะในวันข้างหน้า และที่จริงเนี่ยอย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับส่วนรวมเลยนะ เช่นภัยธรรมชาติศึกสงครามข้าวยากหมากแพง ไอ้ความไม่แน่นอนของชีวิตเราเนี่ยมันก็ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ เช่นความเจ็บความป่วยนะ บางทีโควิดจะไม่โควิดจะไม่ทันจะจางหายแล้วก็เกิดเจ็บป่วย อาจจะไม่ได้ป่วยเพราะโควิดแต่ป่วยเพราะโรคอื่น ซึ่งมันกบดานฝังตัวมานาน เพราะนั้นในขณะที่เรายังมีเวลายังมีโอกาสยังมีกำลังวังชา อย่างตอนเนี้ยนะ แม้ว่าข้อจำกัดมันจะมีอยู่แต่ก็อย่ามัวแต่ผัดผ่อนเอามาเป็นข้ออ้าง ต้องรีบทำทันที และที่จริงสำหรับพวกเราที่นี่เนี่ยนะ บรรยากาศตอนนี้มันก็เอื้อเฟื้อกับการปฏิบัติไม่น้อยนะ เพราะว่าคนก็น้อย กิจกรรมก็ไม่ค่อยมีมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงนี้ก็ คนก็ พลุกพล่านเพราะว่ามีบวชเณร นะ เณร หรือว่าศีลจารินีก็เป็นร้อย พี่เลี้ยงอาสาสมัครนี่ก็ยี่สิบ สามสิบหรือสี่สิบ ผู้ปกครองก็มาเยี่ยม นะเป็นระยะระยะ นะสำหรับหลายคนมันเป็นบรรยากาศที่พลุกพล่านไม่ค่อยสงบ นะ แต่ต่างกับตอนนี้ตอนนี้นี่โอ้คนอยู่น้อยคนมาน้อย นะมันเป็นโอกาสดีนะต่อการทำความเพียร นะ แล้วก็ให้เราลึกว่าเป็นตัวกระตุ้นย้ำว่า ตอนนี้เรายังมีโอกาสดี แต่วันหน้าไม่แน่นะ อาจจะเกิดเหตุเกิดเพศภัยที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม หรือถึงไม่เกิดนะแต่ว่าตัวเราเองนั่นแหละนะที่ จะเจอกับความไม่แน่นอนจนกระทั่งทำให้ทำความเพียรลำบาก ดังนั้นเนี่ยจึงต้องนะ ขนขวายนะทำเสียแต่ตอนนี้นะ มันจะมีข้อจำกัดมันจะมีอุปสรรคอย่างไรก็ถือว่า เล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ให้เราเลือกเอาไว้นะ เราลึกถึงอนาคตภัย ซึ่งที่จริงก็ไม่ได้มีแค่ห้าประการมีอีกเยอะ นะ โดยเพราะที่มันเป็นภัยส่วนตัวนะ นะ เช่นความแก่ นะความเจ็บอันนี้ก็อยู่ในสองข้อแรก นะ แต่ยังมีข้ออื่นอีกเช่นความพลัดพรากสูญเสีย พอมีความพลัดพรากสูญเสียเช่นสูญเสียคนรักของรักก็ทำให้ อาจจะปฏิบัติธรรมได้ลำบาก ใจมันไม่พร้อม นะ หรือว่าต้องไปดูแล คนที่เขา สูญเสีย ต้องกลับไปดูแลลูกกลับไปดูแล สามีกลับไปดูแลแม่ซึ่งเสียพ่อกลับไปดูแลพ่อซึ่งเสียแม่ ยังไม่พูดถึงความตายนะ งั้นการระลึกถึงอนาคตภัยเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่จะช่วยย้ำเตือนให้เรานะ เห็นความสำคัญของการทำความเพียรเสียแต่วันนี้ นะ ซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้มันก็เป็นการสอนใจเรานะให้เห็นว่า นะถ้าบ้านเมืองไม่ปกติถ้าโลกมันไม่ปกติเนี่ย มันจะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างต่อการศึกษาปฏิบัติธรรมของเรา และที่จริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังเล็กน้อยนะ เมื่อเทียบกับ ภัยที่เคยเกิดขึ้นหนักๆมาแล้ว อย่างเมื่อร้อยปีก่อนนี่โอ้ หนักหนาสาหัสมากคน ตายตั้งห้าสิบถึงร้อยล้านคนเฉพาะคนไทยก็ตายถึง แปดหมื่น คน เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยคนไทยตอนนั้นมีเก้าล้านคน ตายไป แปดหมื่น คนก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ขณะนี้ยังถือว่าเล็กน้อยมาก ตอนนี้คนตายก็ ทั้งโลกก็ยังน้อยกว่า คนตายในเมืองไทย ทั้งประเทศเมื่อร้อยปีที่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะลุกลามไปยาวนานแค่ไหน แต่ก็เชื่อว่าเนี่ยคนก็อาจคงจะต้องตายกันเป็นแสนละหรืออาจจะถึงเป็นล้าน ถึงตอนนั้นการปฏิบัติธรรมก็อาจจะยิ่งยุ่งยากกว่าเดิม อ่า ในช่วงเวลานี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันยาวนานแค่ไหนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน เรายังปฏิบัติธรรมได้สะดวกก็ให้รีบทำความเพียรซะ ก่อนที่เราจะทำไม่ได้เพราะว่า เกิดมีใครบางคนในวัดนะติดเชื้อขึ้นมา เพราะว่าเชื้อมันก็ลามมาเรื่อยๆนะ นะจากชัยภูมิก็จะขึ้นมา บนหลังเขาแล้วก็ แพร่เข้ามาเล็ดลอดเข้ามาในวัด ถึงตอนนั้นนี่ก็ต้อง เก็บตัวกันนะ แยกตัว เก็บตัวอยู่ในกุฏิทุกคน นะ แล้วการปฏิบัติธรรมก็คงจะยากขึ้นนะจะไปเดินที่ลานหินโค้ง นะหรือว่าจะมาฟังธรรมทำวัดก็ หมดโอกาสไปซะแล้วนะเพราะว่าต้องเก็บตัวนะ กักตัวเองไม่ให้เชื้อเข้ามาติดหรือไม่ให้เชื้อออกไปเผยแพร่คนอื่น มันจะยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่นะตอนนี้ยังปฏิบัติธรรมได้ก็รีบทำซะ นะไม่ว่าจะเป็นพระแม่ชีหรือว่าญาติโยม คำนี้เพื่อนเท่านี้นะกราบพระ